เดี๋ยวลองดูนะฮะนี่ผมก็ให้ทีมงานต่อไปอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะรายการชนทุกปัญหากับสามารถเขาคุยกับคุณสุวัสด์แล้วผมจะไม่คุยซ้ำนะฮะแต่ผมเล่าให้ฟังแต่กำลังจะติดต่อไปยังเอกยุทธอัญชันบุตร
ค่ะ
มาปรากฏตัวอีกแล้วฮะหลังจากหายไปนานทำไมอยู่ๆมาอยู่อย่างนี้อ่ะได้สายแล้วใช่ไหมฮะคุณเอกยุทธอัญชันบุตรอยู่ในสายเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับคุณเอกยุทธครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะมาแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณเอกยุทธครับ
สวัสดีครับคุณพี่วันครับ
ครับ ครับคุณเอกยุทธฮะเมื่อวานนี้ทำไมอยู่ๆไปกับเขาด้วยล่ะฮะ
ไม่ใช่อยู่ๆไปอะเขานะครับคือผมเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็
อืม ครับ ครับ
มีความพยายามของกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับที่จะแจ้งข้อหากับ
ครับ
สุภาพสตรีท่านนั้นนะครับจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงๆก็เลยทนไม่ได้ฮะก็เลยประกาศใน
ครับ อืม ครับ
Facebook ไปของผม
อืม
เรายินดีที่จะช่วยเหลือทางด้านกฎหมายนะครับไม่ว่าจะถ้าจะมีกรณีประกันตัวหรืออะไร อันนี้ผมไม่ทราบก็ด้วยเจตนาที่ส่งเข้าไปเท่านั้นน่ะ
ครับ อืม
ก็ไปเกิดกระแสของกลุ่มประชาชนที่ทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
ก็มาผมก็เลยไปแสดงเจตนารมณ์เมื่อวานแล้วก็พอดีกับ
อืม
คุณสุภักดิ์แกก็คง
ครับ
ในฐานะที่ทนายความสู้ความคดีอย่างนี้มาบ่อยๆแกก็เลยแสดงตัวเจตนารมณ์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีกลุ่ม
ทนายความ ครับ อืมอืม
หลายๆกลุ่มไปรวมกันผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นกลุ่มการเมืองนะครับเมื่อวานเป็นการแสดงเจตนารมณ์ซึ่ง
ครับ อ่า
ต้องการช่วยเหลือคนคนหนึ่งเท่านั้นครับ
ครับ คุณเอกยุทธยืนยันว่ามาจาก Facebook แต่เมื่อสักครู่นี้แกนนำเสื้อแดงเขาบอกเลยนะฮะถูกจ้างมาโดยสสประชาธิปัตย์อิสระสมชัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรู้จักกันไหมฮะจริงๆแล้ว
ไม่เคยรู้จักเลยครับประชาธิปัตย์ผมรู้จักแต่คุณชวนนะครับคุณบัญญัติพวกนี้
อืม คุณชวนหลีกภัย
ครับครับ
อ่า
ก็เขาจะพูดยังไงก็พูดไปอาจจะคนพูดเนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะชินกับการจ้างวานคนมานะครับ
อืมอืม
ไอเราไม่ค่อยชินกับเรื่องนี้นะครับเรื่องการเมืองผมไม่ใช่นักการเมืองนะครับผมไม่สนใจว่าใครจะขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบคือจะเห่าหอนยังไงก็เรื่องเขานะครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
ครับ อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยคือจุดประสงค์คือให้กำลังใจคุณครูถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ต้องการให้กำลังใจเนี่ยต้องการที่จะ ไปช่วยในเรื่องรูปคดีด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็เคยมีประสบการณ์จากการถูกกลุ่มพวกเนี้ยไปแจ้งความบ้าบอเอาผิดในที่สุดแล้วนะครับก็
อ่า อ่าอ่า ฮะ ครับ อืม ใช่ฮะเรื่องโฟร์ซีซั่นอ่า
ใช่ครับก่อนหน้านั้นนะครับจะมีคดีหญิงเหนือหญิงอะไรบ้าบออะไรเนี่ยนะก็สร้างเรื่องสร้างอะไรไปแต่ในที่สุดแล้วท่านอัยการแล้วก็ศาลเขาก็ไม่ฟ้องเขาสั่งนะครับ
อ่า ใช่ฮะ อ่า ครับ แต่เมื่อวานนี้เวลาสถานการณ์ที่มันรุนแรงขึ้นคุณเอกยุทธปรากฏว่ารถของเสื้อแดงเขาก็ถูกอารมณ์ของคนเสื้อเหลืองเข้าไปบุกทำลายเหมือนกัน ทำไมมันอารมณ์มันแรงขนาดนี้ฮะ
ครับ คือไปถามว่ารถเสื้อแดงถูกทำร้ายเดี๋ยวนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
อ่า
อะไรตามสถานการณ์นะครับเราไม่ทราบว่าทำร้ายกันเองก็ยังกลุ่มเสื้อแดงยังบอกว่ามีการจ้างวานไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมจะรู้ได้ไงที่ทุบรถทำไมทุบกันเองล่ะ
เออ เออเออ
นะครับไอ้เสื้อเนี่ยใครจะ คุณไปสวมคุณหยิบสีเหลืองมาใส่เขาก็บอกคุณเป็นสีเหลืองนะครับ
เออ
คุณหยิบสีแดงมาใส่ก็กลายเป็นสีแดงผมว่ามันเลิกบ้าสิฮะไม่มีหรอกครับสีเหลืองสีแดง
เออเออ
ทุกคนคนไทยหมดเลยนะครับมีแต่คุณน่ะบ้าลัทธิใครคุณหลงคารมใครคุณไปบ้าครับเป็นสนับสนุนทักษิณคุณก็บอกคุณเป็นสาวกเสื้อแดงบ้าหมดฮะพวกนี้เพ้อเจ้อ
เออ อืมอืมอืม
เลอะเทอะ
ฮะ
ไม่มีหรอกครับ
คือการจะบอกว่าคนที่ไปทุบรถพวกเสื้อแดงคือคนที่ประมาณว่าเป็นเสื้อแดงเองอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ไม่ทราบไงครับคือผมไม่ทราบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น
สร้างสถานการณ์ อ๋อ
ตอนที่ผมออกมาทุกอย่างก็สงบแต่เราก็ได้แจ้งตำรวจนะครับตอนที่จะเคลื่อนออกมาก็บอกว่า
อ่า อืมอืม ครับ
คุณควรจะดูแลเพราะผมเห็นมีกลุ่มเสื้อแดงนะครับเขาอ้างว่าเป็นเสื้อแดงมายืนอยู่ปากทางเข้า
อืม ครับ อ่า
น่าจะส่งกำลังไปกันแล้วก็ให้คนกลับให้หมดจะได้จบเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวเดียวนะครับเพราะว่าการเดินออกจากข้างในก็ปรากฏว่าออกมาก็มีการกระทบกระทั่งกันแล้วผมยังลงจากรถไปดูเลยบอกว่าขอร้องให้กลับกันเลยครับอย่าไปมีเรื่องกันเลย
อ๋อ ครับ อืม อืม อืมอืม
ก็มีประชาชนพยายามเดินกลับก็จะเห็นนะครับว่าที่ตีกันเนี่ยไม่ใช่ตีกันหน้ากองปราบ
ครับ ครับ อืม อ่า
มีคนไปไล่ตีกันหน้าห้างเซ็นทรัลก็มีหน้าห้างเทสโก้ก็มีก็แสดงไปรอตีคนที่มาชุมนุมหรือว่าไปช่วยเป็นกำลังใจให้กับสุภาพสตรีเท่านั้นผมคิดว่าอันนี้มันมีการจัดตั้ง
อ่า อืม
มาหาเรื่องเลยครับ
อ๋อจัดตั้งมาหาเรื่องถ้าอย่างนั้นวันที่ 29 วันที่ 29คุณเอกยุทธฮะที่ตำรวจจะเรียกคุณครูเนี่ยไปพบเนี่ยจะไปให้กำลังใจกันอีกไหมฮะถ้าอย่างนั้นจะไปตามคดีไหมฮะ
ก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับต้องพูดอย่างนั้นนะ ครับ ออกไปแน่นอนคือถ้าอย่างนี้ก็ต้องคือผมคิดว่าก่อนวันที่29เนี่ยถ้าทุกอย่างยังไม่จบสิ้นนะครับถ้าต้องการที่จะให้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วผมคิดว่าครั้งนี้ก็คงไม่ทุกคนก็คงเตรียมการไปนะครับอย่างที่ผมก็กล่าวอยู่เสมอนะครับว่าผมเชื่อว่ามือเท้าของประชาชนก็ไม่ได้ฝากไว้ในธนาคารนะครับ
อืมโอ้โห
ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะมาทำร้ายเขากันง่ายๆคนที่รักชาติรักประชาชนทหารตำรวจดีๆก็มีเยอะ
เออ
นะครับเขาอาจจะออกขึ้นมาวันนั้น
เออ
ไม่คงไม่ได้มีการใส่สวมเสื้อเหลืองเสื้ออะไรมาหรอกครับแต่ว่าผมเชื่อว่าจะมีกลุ่มพวกนี้ออกมาช่วยเยอะนะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเพื่อไทยเขานั่งวิเคราะห์แล้วนะฮะว่าต่อไปสถานการณ์การเผชิญหน้ากันมันจะมากขึ้นเรื่อยๆกระทบกระทั่งกันมากขึ้นเรื่อยๆมองอย่างนั้นหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้น
คือ มันกระทบกระทั่งมานานมันเป็นเจตนาที่เขาต้องการนะครับผมไม่ทราบคำว่าเขานี่ผมไม่ทราบว่าผมไม่สามารถชี้ได้ว่าเป็นใคร
อืม อ่าอ่าฮะ
แต่ว่าในฐานะที่รัฐบาลเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีอำนาจรัฐอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ได้มีความพยายามใดๆที่จะ ส่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยภายในผมถามหน่อยเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาไป
อืม อืมฮะ
ให้กำลังใจคนแล้วจะไปประกันตัวคนนะ
ครับ อืม
ทำไมเสื้อแดงมันต้องพูดภาษาชาวบ้านคือต้องเสือกไปยุ่งกับเขาล่ะครับ
อ่าอ่า
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนะ
เออเขาบอกก็จะไปให้กำลังใจดารุณีเหมือนกัน
เขาไม่ได้ไปเรียกร้องว่าให้ยิ่งลักษณ์
คุณดารุณีก็จะมาแจ้งความเอาผิด
แล้วดารณีมันอยู่ที่ ก็แจ้งความคุณก็ไปถ้าคุณไม่แจ้งความนะครับแล้วคุณจะไปให้กำลังใจมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่คุณจะไปตีกันทำไมคุณไปด่ากันทำไมล่ะครับ นะครับเมื่อวานนี่ไม่เห็นมีใครไปบอกว่ายิ่งลักษณ์ออกไปทักษิณติดคุกไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องนั้นเลยอะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเขาไปร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีไปสนับสนุนไปแสดงเจตนาว่ามีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
การันตีว่ากลุ่ม Facebook ของคุณเอกยุทธไม่ได้ไปตะโกนด่าเสื้อแดงเลยเหรอฮะถ้าฟังแบบนี้
มันผิดตรงไหนล่ะครับ ไม่ได้มีเลยครับออกกันมาก็มีกระทบกระทั่งนะครับอารมณ์มวลชนเราเห็นแต่ว่าเจตนารมณ์ไม่ได้มีอย่างนั้น
ครับ เอาล่ะฮะถ้าอย่างนั้น 29นี้ก็จะไปให้กำลังใจกันเหมือนเดิมถ้าฟังแบบนี้ถูกไหมฮะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
ขอบพระคุณมากฮะขอบพระคุณมากครับคุณเอกยุทธครับเช้าวันนี้ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ให้เวลาเท่ากันนะฮะคุณผู้ชมฮะฝ่ายหนึ่งก็บอกจัดตั้งมาแน่ๆอิสระสมชัยเอามาเอกยุทธอัญชันบุตรที่ไปกับเสื้อเหลืองก็บอกพวกคุณก็จัดตั้งมาแน่ๆโอ้ไม่รู้จะถามอะไรฮะ
ค่ะ อืม